ติพ่อตุ
อืมเพิ่นน่ะแล้วว่าบ่มีเน็ตอยากเว้านำก็บ่ได้เพิ่นว่า
เออ เนาะ
เออ
พูดไปให้เช้านี่นะขอบใจเด้อเพิ่นว่า
เออ ขูดไปแล้วได้คุยกันได้พ่อตุ
อืม ฮะ
คุยกันเด้
เอออันอันนี้นะบ่นั่นดอกผู้นี้นั่น
คุยกันตลอดเนาะ
เออ
อยากแต่บ่อันนั้นดอกมันยังนา
ที่แต่บ่โทรเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออยังจะดำนาให้ลูกนี่ยังจะจะให้ค่อยถามเบิดแล้ว
เออ
เรียบร้อยแล้วผู้นี้นั่นว่าแต่อันนั้นดอก
ใครอยู่เติมบัตรให้กับเราได้ลมได้คุยนำกันเนาะ
อืมได้ล้มได้
ผู้บางคน
อืม
ได้บัตรแล้วก็
คุยกันแล้วผู้นี้นะ
เงียบหรือไม่ก็บล็อกเฟซบล็อก LINE หนีแนว
อืม
<laughs>
อา
เช้าฉันอย่างงี้อยู่แต่เมื่อก่อนก็ว่าอยากมา
อืม
โดย
อยากมาแหละเจ้าคันเจ้าอยากมาแหละมาโลดแต่พวกมันคอยบ่ทันเอาเมีย
ในตอนเป็นท้องก็แตกได้ตีนกัน
เออเจ้าก็บ่ทันเอาผัวคอยก็บ่ทันเอาเมียแล้วมาคันคอยเอาเมียแล้วนะคอยบ่ให้มายันเมีย
น้ำหนักลงแล้ว
อืม
คอยมาว่าเออเจ้ามีผู้แช่ผู้ชาวอยู่
อืม
จักหน่อยเอากันไปแล้วจักหน่อยมันสิมีเรื่องมีราวกันอีกจะสิได้ปะกันอีกคอยอยากเอาเมียที่สุดท้ายคอยว่า
อืม
อืม
นี่นะเว้ากับชาวฉันนั่น
อืม
ทุกกับมีก็ตามในใดก็ยาของคอยว่าสิเช่นเบิดให้นาตะก้าเฮือนชันลานแป้นให้เมียผู้นี้
อื ม
ให้เมียแม่นบ่
ผู้ที่มาชุดท้ายนี่เนาะ
โอ
อืม
ถ้าคอย้ปะแล้วเอารถไปเบิดโลด
อืม
ติพ่อตุ
เออ
คันประตูปะประตู
อืม
นี่นะ
ยอมเสียให้เนาะ
คันถ้าว่าเจ้าป้าคอยคือที่วานคือเชื่อนชุ่มที่ป้าไปแล้วนั่นคอยบ่ให้หยัง
อืม
เออ
อืม
ให้แต่ชิ้นนั่นข้าคิงเจ้าแล้วเมื่อ
โอ้
คอยบอกเท่านี้แล้ว
เนาะ
คันสิเว้าคือพอลามเว้านั่นแขนค้ำสองบาทกับป้าให้เมียเมื่อ
อืม
เออเช่นนาให้ให้เมียขายเช่นงัวก็ให้เมียขายโยกมาแต่ชามมือก็เว้าความกันเนาะ
เออ เออ
สิยากผู้จังโอ้ยเขาอยู่บ่ได้แล้วแม่นบ่
เออ แม่นแหละ
อืม
ก็เอาเมื่อแล้วสิยากผู้จังเว้าแบบ
อืม
เนาะพ่อตุ
นั้นนั่น
เนาะ
ก็เดี๋ยวว่าหมอลามเป็นคนกลางได้เป็นลามได้
แม่นแหละ
เออถือทางใดก็เอาทางนั้น
อืม
อืม
อันนี้เว้าให้อันผู้หญิงพุ่น
บ่ให้ผู้หญิงฝ่ายเดียวเนาะ
เคยบ่ฉันว่าให้ผู้หญิงเลยเนาะแขนคำสองบาทก็ให้ปะให้เมีย
แม่น
มีส่วนได้ส่วน
อืม
บ่ให้เอาคืน
เสียแล้วพ่อตุเอ้ย
เนาะ
โธ่
อะ
มันสิมีมันร้อยกิโลอยู่ในเฮือนนี่คำคนก็ยังบ่ได้ให้พอสิลึงไดคันว่าแนวนั้นไดถึงหมู่เจ้าสิให้บ่ฉัน
อืม โอ้บ่กล้าแล้วไป
มันบ่มีผู้ให้ดอก
อืม
พันคนก็สิบ่มีผู้หนึ่งดอกให้นะอยู่ให้ก็จำกันก็บ่ให้อันละล่าเลยเนาะ
แม่นแหละ
สิว่าแนวใดฉันโอ้ยมันบ่ถือกเว้านั่นโทรมาหาข่อยก็ฮอบ่รับจับเดี๋ยวนี้หมอลามนั่นจักหมู่จักเว้าหยังเว้าหยังก็บ่เอาแล้วมันบ่ถือกเอาหมอลามกับหมอเฮาไปเฮือนมันนั่นแหละ
อืม อื
อืม
อันนั้นแล้ว
มผู้นั้นบ่พ่อใหญ่
เออผู้นั้นแหละ
โอ้
หักกันผู้เฮาไปอันตอนนั้นนั่นคันแม่นว่าได้ก็สิขายอยู่อันนั้นก็สิบ่อันนั้นไปได้ดอกผมก็สิเอามาเบิดทั้งแม่ทั้งลูกทั้งเบิดเฮือนเขาเด้เนาะ
อืม อืม
อันนี้น่ะมาผู้เดียวมาเนี่ยโอ้ยลูกกับป้าอยู่พุ่นนั่น คือบังลูกให้เอ้โอ้ยอดเอาอดเอา
อืม
จักหน่อยกูก็เมื่อ
อื
นี่นะ
ม
เว้านั่นแม่นั่นเออข่อยละมาคิดเบิ่งข่อยเอาบ่ปากดอก
เออ อืม
มันเว้าซำนี้แหละหูเมื่อแล้วว่ะ
ฮู้แล้วซะนี่ก็เนาะ
ใจตัวเองเมื่อฮอดแล้วหมอลามไปถามเนาะเราเฮ็ดอะไรบอกเบิด
อื
อืม
ม
บอกหมอลามนั่น
อืม
บอก
คันมันบ่ได้ใจกันฉะนั้นมันสิบอกบ่
บอกได้เลยพ่อใหญ่นะ
เอาบอกเฮ็ดนั่นนั่นเฮ็ดนั่นนี่ว่าค่อยเฮ็ดกับมันนั่น
เอ
อืม
บอกหมอลามเบิดทุอันนั่น
อ
เคยบ่ฉันว่าพื้นนั้นของแม่มันแห้งขนาดค่อยไปนั่งอยู่นานอายเอ่ย
เออ
เดี๋ยวมึงปะอันตีนชินปากอ้อโธ่ขนาดขนาดอายเอ่ยแค่มันเฮ็ดแล้วพระจัก
โอ
เออ
มันจะว่ามาใช่ข่อยโทรมาหาข่อยโอ้ข่อยหมอ
้
อืม
นี่ก็พอแล้วเด้อข่อยเอาปะอย่ามันเขาจะว่าไหนก็ตามเรื่องไผเรื่องมันเนาะ
อืม แม่นๆเรื่องของมัน
เขาได้มุกได้ใจกัน
อืม
คำบ่ได้ใจบ่ได้อันอันนั้นกันนะโอ้ยมันก็บ่ถึงขั้นสิเว้าปานนั้นดอก
แม่น่ะมีผัวแล้วบ่พ่อใหญ่
บ่บ่มี
แม่บ่มีผัว
เออ
บ่มีผัวแม่ก็ดีอืมแม่ก็บ่มีอันโอ้ยหมอผู้มันดีแม่นบ่มันโทรมาแต่พุ่นโอ้ยมันว่ายายาทูเอ้ยมันว่าแต่แม่มันนั่นสามผัวเลยแต่บ่แต่เอาบ่มีฮีตมีของนี่เอาซื่อๆนี่เอาผัวเขาซ้ำสมมุติว่าผัวเขาจะลิ้นอย่างอย่างนั้นมานอนสองปีหมอหนึ่งสองปีสามปีแล้วก็
อืม เออ โอ้ ป้า
ป้าไปซื้อผัวเขานั่น
โต
แม่มันอันนี้หมอนั่นบอกข่อยนี่มันบอกข่อยว่าบ้านเพียงบ้านบ้านเพียงก็มันอยู่นะเนี่ยใกล้ๆนั่นแหละใกล้ๆกันนั่นแหละ
เลยฝนตกบ่บัดนี้
ฝนตกเลย
อืม
โอ้ยฝนตกแล้วพ่อใหญ่เฮ็ดได้บัดนี้
อืม
เอ
ตกขึ้นเทิงบ่บัดนี้เนาะ
อืมถึง
อเนาะ
บ่เปียกดอกคนไร้แบ้
วันนี้ก็บทเรียนแล้ว
คนเลยแม่
เนาะประตู
ภาษาบ้านเรามันนี่คนไร้แบ้ได้แบบนี้
อืมลิ้นนะนี่นะเมื่อคืนนี้เมื่อคืน
อืม
ครับโทรศัพท์มันฮอดแล้ว
เนาะ
ฝนมา
โทรศัพท์
ประตูไปลงไปนอนอยู่พุ่นบ่ประตู
นำก้อนเมฆ เวลาฝนตกบ่
บ่นอนอยู่ถึงถึง
เอ
ยามคืนก็
นี่ก็บ่ได้เปียกเนาะ
อ
เนาะ
แม่นว่าลงไปนอนอยู่พุ่นประตู
โยบ่ได้ไล่แบ้เด้อเนี่ย
หลายคนบ่
ไล่คนบ่
เออไล่คนแล้วนะผู้
<laughs>
ฮะ
ตกแฮงขนาดนั้นนี่นะ
บ่
ตกฝนตกให้เข้า
ประตูกินข้าวเที่ยงกับหยังซะมื้อนี้น่ะ
โอ้ยกินชิ้น
โอ้
โอ
ชื่อชิ้นนั่น้ อันนั้นแหละกิบหนึ่งห้าสิบพันแล้วมักทั่วแน่
โดย
จักมันหยังเนี่ยก็ชื่อมานี่มันหักหลายแนวกินนกมันนี่นะทุกเพิ่นผากมาให้ในกับปานนี้
อืมกินได้สิ่งได้อย่างเนาะมื้อนี้เนาะ
เขาที่ก็เอาให้น้องแน่ไปนำนั่นขนมมันอันนั้นน่ะบ่ได้เอาจักก้อนนะเอาให้เขาบ่ทงโลด
โอ
อืม้
อันยังอัน
อิหยังประตู
โอนตินก็บ่เอาของเขาไม่ค่อยกินเด้
โอ้
เป็นหยังประตู
เขาบ่ได้เอาเขาไม่กินมันการชง
เออ
อ๋อมันหวานดิประตู
มันหวานเลยเขา
อืม
โอ้แหงมาแหง
ไม่กิน
เนาะ
มาเลยได้อ้าว
อืม
ไปหลบไปเด้อบัดนี้
อันเนี้ย
ที่มาอยู่ทางพี่
อืม
ดีแต่ว่าประตูมุงหลังคาเนาะประตูเนาะ
อืม
แต่รถแนวนี้ฝนตกข้ามทางเลยทุกคน ว้ารถเปียก
เอาขับพี่นี่นี่นี่เอามาพี่
ยาปะ
แม่นเนาะ
รถอ่ะ
กันนอก
บ่มีหยัง
นี่
ยาหรอกประตูไว้บ่มีหยังในรถนะ
มันบ่มีหยังมีแต่รถซื่อๆยามัน
ยาดอกเบาะมันก็ดีอยู่มันแค่นั้นแหละ
บ่บ่ได้ขาดบ่กะ
ผมบอกบ่ได้ขาดครับผมเป็นยังไง
อืม เช็ดเน่าเหรอกะ
ผมบอกขาดอยู่โย ได้ได้
<laughs> นั่งพอตื่นก้นอยู่แล้วเนาะ
นั่งเออปวดล้นนะ
<laughs> บ่ขาดนะ
มาพร้อมสายฝนมื้อนี้
อืม
คือแค่ประตูนี่
ยามมาได้เนาะตู้เนาะ
สิเมื่อกับเมื่อบ่ได้แล้วบัดนี้
ขึ้นมาก็ได้บ่เนี่ย
ยามมันเลย ยามฝนตกฝนหยังแล้ว
ยามมันจะชี้มันได้ ชี้มันบ่ได้
สิห้ามไปเช่าก็ห้ามบ่ได้เดี๋ยวนี้นะ
แล้ว
เนาะ แห้งเลยได้นี่นะ
ว่าแต่เพิ่นไล่แบ้ว่าสิไล่คนได้นี่
แล้วปะนาวจะว่าลายเบ้อะ บ่แม่นแล้วลายเบ้เลย
โอ้
ลายอีพอเบ้เลย เฮ้ยสิเท่าเด้อ
ประตูช่วงได้สิไปหาผู้สาวใช่ประตู
ฮะ
แล้วเข่าพุ่นบ่ ยังสิได้ไปนะ
ยังมานั่นแหละยังบ่บ่ได้ดอกอันไปนั่นค่อยน่ะมันยากนะงัวนี่
กันสิสะดวก
ไปก็ไปยาก
กันสิสะดวกแท้คือสิแม่นยามแล้งเนาะตู้เนาะแบบปล่อยงัวไปหยังได้เนาะ
เออบ่เชื่อก็ยามแล้งยามพุ่นแหละแล้วเข้าแล้วน้ำพุ่นแหละคันหาก็ดีคันว่า
อืม
เนาะ
อืม
ตกลงก็ดีคันไปดับมือนี่คือกันกับผู้นี้ให้ไปเอานั่นก็ มันเชื่อแล้ว
เดี๋ยวเฮามาเกี่ยวเข่านะประตู
ก็สิได้อยู่เนาะ
คันว่าเอากับผู้เจ้าก็ชูจักอยู่ดอก
เนาะโหแล้วประตูเลยโดย
ค่อยเอามานั่น คืออันเอียนเว้าน้ำคอยอันวาน เฮาเมื่ออยู่น้ำอยู่ดอกฉันที่กระชื่อนั่นชื่อนี่ให้นั่น อีนี่นั่นตะกี้คอยว่าสิลงไป
อืม
มันคอยว่าบ่ให้ลงบ่ให้ลงคลิปได้มันว่ามาก็มาโลด
บ่ สไตล์นี่จักว่ามาเพื่อจะได้ของประตูจักนี่บ่ฮะ
จักแล้ว
เนาะ เนาะบ่ได้ซื้อเครื่องซื้อของให้จังสิมานี่
มาเออคือ
คล้ายๆไปจากได้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
ซื้อทองให้บ่ประตู
อืม
คลิปก็บ่ให้ออกไอ้เนาะ
มันให้ชื่อท้องให้
<laughs> ซื้อทองให้หลักเมื่อคือผู้นี้แฮงคักบัดนี้
โหดแท้เนาะประตูเนาะ
เบิ่งนี่
อันตรายแท้ผู้สาว
รุ่นตะวันซื้อเครื่องซื้อของให้จังสิมา
ไปเอามือได้ก็ได้อีนี่นะไปมือนี้ก็มามือนี้นั่นด้วยแหละ
อืม เออ
บ่
<coughs> ชื่อเพิ่นน่ะพร้อมให้ไปเอาอยู่แล้วเนาะ
อืม
ไปเอารถไปยังประตูมาเกี่ยวเข่านี่ประตู
อืม
เออก็บ่ว่าดอกเกี่ยวเข้าเนาะเฮาก็นั่น
เอาไปยัน <coughs> เขาบ่ทันสุกสิมาเกี่ยวข้าว
โยเพื่อสุกบ่เพื่อหาได้เนาะประตูเนาะ คุยเกี่ยวเข่าเลย
เพราะยันอันอิหยังก็คนที่เข้ามาหวังอยากได้อย่างเดียวนะ
โอ้ ตู้พายอันผู้ชาวพาไปเลาะเบิ่งหน้าเบิ่งหยังเบิดใด
แม่นบ่
แม่นบ่เนี่ย
เอาเล็บเปิด
เออ
เอาเลย
บ่กว่านี่
แม่เนาะประตูเห็นฮอดเป็ดเพิ่นเนาะคอกเป็ด
เออ เออเห็นนะเพชรไป
โอ
เพิ่น
เบิ่งเบิดใด้
บ่ธรรมดาเด้เนาะ
โอ
เออ้
สมกับว่าเพิ่
ย
นาอยู่หันเอาหลีแล้วบ่แม่นว่าเขาเอาลิ้นใด
นสิเอาอีหลีเด้เนาะ เออ เนาะ
อ่าจูบ พระพายกับอัน ชาวนางนี่ไดชาวชันนี่นาย
อืม
เอาสั่นเนาะ
ชาวชันนี่เอากันหลีใด
พาไปเบิ่ง พาไปเบิ่งหน้า
โอ้ทั่วเลาะทั่วเบิดนานั่น
โอ
ป
เนาะ
้
อันหมอผู้บ่าวนั่นว่าว่าเอาเงินให้ผู้ชาวนั่น
อ
อันชาวลาด
โอ้
หมอผู้ชาวว่าบ่เห็น
อ้าว
เอ้า
เออ
มันแนวใดพ่อใหญ่
ว่าเอาให้ห้าสิบพันว่าซั่นห้าสิบพันกีบ
เอาแล้ว
ผู้เช้านี่นะหมอผู้บ่าวว่าหาชาวล้าน
เอาแล
ก็
เอ้อมันรถจักตัวใดมัน
ว
มันบ่เข้ากันแล้วใน
สิเชื่อ
น่าเห็น
ช่องคน
ไผแท้
บ่เห็นบ่
ผู้หนึ่งตัวผู้หนึ่ง
บัดสิเชื่อไผบัดนี้
อันอันนั้นนะผู้หนึ่งเว้าจริงนะหลีเอาเลย
เนาะ มันสิเชื่อได้อยู่บ่พ่อใหญ่เนี่ย
สิเชื่อ สิเชื่อผู้ให้หรือสิเชื่อผู้ได้บัดนี้
บ่อยนี่มาเพราะว่า
เออ
ย่านว่าค่อยนี่ ห้ามห่วงจังซั่นสิค่อยสิห่วงไปยัง
เออ
คงบ่แม่นค่อยสิเว้า
เออ
กับชาวฉันชู้ชาวยาวคอเว้าลิ้นกันเนาะ
เนาะ
คือผู้เจ้าแล้วมาก็บ่แม่นมา
อืม
แต่มันผู้เดียวมากับผู้เจ้า
อืม
เห็นบ่ค่อยเว้าเออน้องห้องมุกกันในกับเจ้าฉันค่อยบ่ได้เว้าหยังไงเว้าธรรมดา
อืม
เออบ่แม่นว่าโอ้ยเป็นชู้ชาวยาวคอค่อยว่าเอากันนะฉันจังซั่นสิเรา
เป็นเพลอฮะ
อื
อืม
ก็พังเบิ่งก่อนเราอ่ะ
ม
อืม
เออ
อืม
เนี่ยค่อยก็บ่มีปัญหา
พังก็พัง
เนาะ
คัน
เนาะตู้เนาะ
ประตู
พังเบิ่งก็พังโลดกับค่อยนี่
พังไป
เบิ่งไร่เบิ่งนาเรียบร้อยติ
คันผู้ใดบ่พังแล้วค่อยเอาผู้นั้น
เออ
แม่นแล้วพ่อใหญ่
คันว่าโอ้ยคันเจ้ามักหักค่อยนั้นไปห้องขอยอมือนั่นเออธรรมดาอยู่ดอก
บ่พ่อใหญ่ สาวสั้นน่ะเพิ่นสิเอาอหลีบ่พ่อใหญ่พายนะ
เอ้าก็สิเอานี่เนาะเนาะเขาจึงได้ลงชกลงโทกัน
ขนาด พ่อใหญ่อยากจ้างหนึ่งเข่าตั้งแต่หัวละล้านแล้วก็ยังบ่อยู่ได้พ่อใหญ่
บ่อยู่
เออ
บัดเล่ามามื้อนั้นนั่น
ห่าน
คันให้ค่อยเอาตู้พายนะเอาเจ้าดีกว่าเพิ่นโอ้
ห่านห่าน
เอ้ย
เออ
แล้วห่านเห็นบ่
เว้าไปอย่าง
ฮะ
ปีนไปปีนมาบาดนี้
ดีๆยังดีกว่าอย่างฉันอย่างซี่
เนาะ
อื
เฮ็ดเอาได้บาดนี้
บ่ให้เว้าในนั้นจังนั้นมันสิตู้พายมันสิน้อยใจเนาะ
ม เออ
อืม
อย่าโลดบ่ให้เว้าในนั้นว่าอย่าไปโลดจักหน่อย้หมู่เพิ่นว่าอย่างนี้โอ้ยชาวชันนี่มักตู้ก้อนอยู่ไปว่าตู้ก้อนบ่เอาบ่ฉันสิ
โอ อ
ว่าจังว่าในืก็ว่าบ่ว่า
อืม
ม
ได้นั่นได้ข่อยนี่ข่อยบ่ได้กีดไผไว้ได้
อืมอืมอืม
เอาโลดคือกันกับตู้พายโทรถามแล้วบ่ให้เสียมุกเสียใจจังซั่นสิบ่โอ้ย
เออพ่อใหญ่ ตู้พายไปได้เบอร์สาวสั้นน่ะได้ไปแบบใดนะคือฮู้จักกันเนาะ
เอาแล้วเขาก็สิส่งให้กันแล้วเนาะ
เอ
เว้า
นั่นแหละ
อ
ผู้บ่าวผู้ชาว
อื
เออ
อัน
ม
เนาะประตู
ตู้พายก็บ่มีเมีย
ไปชงทางเลอะนั่นนะ
ชาวชันก็บ่มีผัว
แต่ฉันบ่มีผัวเนาะ
เออไปชงทางเลอะชงทางอัน นี่บอกคือว่าเขาก็ไม่ได้ลมกัน
เอ้า ฉันไหนเขาจึงเอาไปหากันเนาะมื้อนั้นเอาหน่อไม้ไปแกงวะมื้อชื่นนั่น
ชงเบิง
โอ
ไปไป้เอาหน่อไม้ไปแกงเลยกับป้าแพ้เมียน
ฮึ
บ่นอมที่เป็นผู้เอาน้ำใหม่ไป
เออ
สูตรเพิ่นว่าพ่อตู้
ปะเพแบบได้พ่อใหญ่นะ
ป้าแพ้เมียนเลยลืมแพ้แล้วไปเอาเอาอีกว่านี่บัดนี้เอาเมื่อแล้วลืมกับไผบัดนี้กับไผชื่อมัน
เอ อ เออ
กับหนึ่งห้าร้อยบาทพุ่น
ป๊
ป๋อ
ป้าบ่ได้แล้วนั่นกับไผอัน
อกไผกับหนึ่งพันบาท
สูบยามันนั่น
บ่แม่นเป็นเตาแก๊สบ่พ่อใหญ่
โหดแท้
เออ
เหาะประตู
สิไปเอากับไผอีกบัดนี้คันบ่เห็นกับไผนี่สิเกิดเรื่องกันบ่น้อยได้นี่กับชาวชัน
อืม ป๊อ
เอาแล
เออ้
ว
ตามมันเว้าได้นี่น่ะ
กะไผห้าร้อย กะไผกลับละห้าร้อยบาทพอ
เออ
ตัวเองว่าเอาคักอะไรนี่อืม
สิเกิดอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ก็ไผยังพ่อใหญ่คือแพงเนี่ยพ่อใหญ่
จักแล้ว ก็เว้าคุณค่าคือกันกับเงินนั่น
เออ
ว่าเอาให้ผู้ชาวอันชาวล้านนั่นแหละผู้ชาวบ่เห็นเห็นแต่ห้าสิบล้านอันห้าสิบห้าสิบพัน
ๆอื ม อันน่ะเห็นบ่
อืม
อันไปนั่นค่อยว่าเป็นหยังเฮ้ยบ่อันชื่อไก่ชื่อกาต้มเนี่ยเอ้าเฮาไปเฮือนหมู่ก็หมู่แล้วต้มให้กินเพราะ
โอ้โอ
โอ
ว่าอ้าว้ โอ้
้
จักหน่อยชาวชันนั้นยันเราข้างัวแล้วให้ตัวกินว่ะ
พ่อใหญ่พายฮะเพิ่นอยากให้ชาวสั่นน่ะฆ่าไก่สิกิน
เออข้าไก่ถูกกิน
เออ
จักไปเฮาไปเฮือนหมู่เพิ่นว่านะ
เออ
โอ้ยก็คือกันกับมันว่าว่าช่วยกูได้เชี่ยวงัวจากโตงัวน้อยจากโตนั่นแหละ
เออพ่อใหญ่สิช่อยบ่กับเพิ่นเอานี่พ่อใหญ่ช่อยบ่
เอ้า
อืม
เรื่องช่อยในช่อยได้แล้วเนาะ
เอ
อืม
โดย
คันชิ้นไปป่ามาใ
อ เอ
อืม
ห้ให้แต่เฮานี่ช่อยบัดบัดเฮาเอามันบ่ช่อยเฮามันสิ
อๆๆ
ห่วยบ่ได้แล้ว
ได้บ่
โอ
เนาะ
ยกเช่นกันเห็นบ่ยาพวังกับมันพบ้านกองบ้านห้วยเมานี่
้
อืม
เออ
โอ้
อันพบ้านกองเอาเมียเนาะ
อืม
ยาพวังจูงงัวไปโลด
โดย
เอ
เออ
ทึกบักใหญ่โลดนั่น
อ เออ
ไปแล้วก็ฆ่าโลดกินโลดนี่
อืม
เออ
บัดยาพวังเอาเมียพบ้านกองจูงงัวมาโลด
อืม
อืม
ฮันเด้อันนี้คือกันแล้วเฮาไปช่อยมันก่อน
ช่วยกันเนาะพ่อใหญ่เนาะ
บัดฮอดมือเฮาเอาแล้วเต็งบ่มีเจ้าสิฆ่าได้บ่
บ่ได้
อืม
เอาแล้วเฮาจะบ่
ได้พ่อใหญ่เอ้ย
เนาะ
ว่าจะเว้าเว้านำคนนั้น
อืม
ปัญญาว่านี่นั่น
อื
มันบ่แม่นคนธรรมดาแล้วตู้ไผมันปัญญาเห็นบ่
ม
อืม
แม่นเว้านั่น
เออๆ
ปัญญามันจังชัดจังชี้เฮาน่ะบ่เป็นปัญญา
อืม
เออ
นั่นเห็นบ่มันว่าบุญใจก็มันว่ามันสิไปให้พรนั่นชามมื้อชามคืนบ่ยังบ่ให้ชุดมันว่ามันสิแม่นอยู่แล้วของเขา
ป๊าดตะปานนั้นเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เขาเฮียนเนาะเฮาบ่เฮาบ่ได้เฮียน
อืม
เพิ่นน่ะเป็นศิลวัตรคักแน่บ่พ่อใหญ่
จักแล้วบ่จักนำเขาเนาะเขาเว้าเฮาอย่างนี้ใน
พ่อใหญ่ผายคือว่าเป็นศิลวัตรพ่อใหญ่
คลิปในนี้ดอกมา
เออ
หากได้ยินข่าวตอนนั้น
คือมื้อนี้แล้วนี่มักลูกสาวไปหาแม่
เออ
โอ้เฮานี่ข่อยเมียจักคนแล้วข่อยบ่ทันได้เว้านำแม่เฒ่าจักความใดเรื่องเอาเมียนี่มีแต่เอา
เออ อื ม
เออยังเอาแต่เอียนอีโลนอยู่เชตม่วงนี่อยู่
อืม
เอออันนี้ได้เว้านำพ่อมันอันนี้
อืม
เพราะว่าข่อยย่างเมื่อเฮือนเห็นพ่อมันกินข้าวมามามาลูกมากินข้าว
อืม
อืมเมื่อแหละข่อยว่าสิเอานางโลนนี่เมื่อนำได้พ่อเอ้ยมื้อนี้นั่นเอาก็เอาแล้วกันว่าถูกต้องกันแล้วอ่ะแต่งเครื่องบูบาก็มาน้ำข่อยโลดนั่นน่ะก็ดี
มาเลยบ่พ่อใหญ่
เอาก็มาเมื่อนั้นโลดแล้ว
เออผู้ที่เท่าไรพ่อใหญ่เพิ่นน่ะนะ
สิบหก
ป๊าดที่สิบหกหากท่านได้ได้ลูกนำกันบ่พ่อใหญ่บ่
เอามาได้หกเดือนนึง
อืม
เออ
คือกันกับเอียนบ้านกังเลยเมื่อถือพาเมื่อจะพี่เมื่อแล้วก็ยังยินหมออันนั้นดอกว่าหมอนินดอกผู้เป็นลามข่อยนั่นมันไปฆ่าออกอยู่ชาละวันพุ่น
อืม อืม อ๋อขาลูกออก
อืม
ไปดูดออกเนาะ
ป๊
แปลว่าให้
โอ้
อด
ไปยังเขาเคยดูว่าดูดน่ะมันยังดูด
เอาเลย
คนกโบจัก
อืม
เคยเห็นเด้
มีแล้วว่าแพทย์เขาดูดลูกออก
ว่า
อื
อืมมีแล้วประตู
แต่ท้อง
ม
เอ้ยเออ
อืมก็สิมีนะเขาดูดแล้วว่าว่ามันก็สิ
อืม
ออกตาม
แบบเขา
<laughs> ไปได้ตู้
ดูดอันไข่ลูกนี่แล้ว
เป็น เออ
ดูดออกแต่โอ้เกิดแต่บ่มันอันนี้ก็สิแม่น
นั่นแหละ
เออ
นั้นแล้วว่ามันจะว่าดูดออก
ดูจู้ๆจู้ๆเนาะพ่อใหญ่
อย่างนี้โมนินเนาะว่าโมนินผู้อันนั้นน่ะ
เออ
โอ้ยตู้เอ้ยว่าฉันอันผู้อันเอาเจ้าบ้านบ้านนั่น
พอแล้วคือดูใครลูกเนาะ
อันลูกอันอยู่ในท้องนั้นดูดออกได้ว่าฉันเอาเฮ็ดได้เอ้ยดูด
เนาะประตู
เอาปากดูดด้วย
แหละ
ก็บ่แล้วมันก็มีแล้วแนวเขาดูดว่าฉันอยู่แพทย์เขาเห็นว่าฉันเออ
อ๋อปานนั้นเนาะพ่อใหญ่เนาะ อืมอื ม
แต่เดี๋ยวว่าเอาปากดูดออกแต่
อ่า
เนาะ
ลูกออกแต่ท้องแม่มันโยก
อ๋อเอาปากจุลงบ่พ่อใหญ่
ปากจูอันนี้ ดูดออก
ดังจอดจอดเลยพ่อใหญ่เนาะ
มันคือไข่ลูกได้เหรอไข่ลูกนี่ดูดบนมือก็ได้
พ่อใหญ่ก็เว้าเนาะ
เนาะประตู
เอาอย่างนี้โมนินแล้วอ่ะโมนินนั่น
อื
เอาสอนอยู่ฟังดิ
ของโมนินน่ะเป็นลามข่อย
ม
อืม
เนาะ
เมียคนนั้น
โดยโดยโดย
หมูสดชุพังมันหักบ่ตามนั้นตูเนาะ
หมู่เจ้ามาทางบ้านนี่บ่
พี่บ้านกุดแขน้อย
จะมาทางเลยสะ
เออมาทางโคกพี่บ่
จะได้สะ จะไปตลาดนะ
ค่อย ค่อยมาทางพี่ คนตายในบ้านนี่สองคนผมมัน
อืม
บ้านนี่
อ๋อจะมาแล้วจะเฮาเลย
โอ้บ้านนี่ก็ใหญ่พอแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ฮะ
มาเท่าใดก็มีแต่คนตายตลอด
เออตายมันบ้านบ้านใหญ่
บ้านใหญ่อะลีเด้ แม่น
มันคันว่าแล้วบ้านเดียวหากมันมันแบ่งออกเป็นสามบ้านสี่บ้านในบ้านห้วยเมานี่
เออ
เออ
บ้านช้างทอง กับบ้านหนึ่งบ้านไอ้นู้นตะโคดบ้านหนึ่งกับบ้านพยางอีก บ้านหนึ่งกับห้วยเมาใหญ่นี่
อืม
แต่ห้องได้รวมแล้วคือบ้านห้วยเมาแม่นบ่
ว่านั่นแหละ อืมบ้านบ้านใหญ่บ้านห้วยเมา
ห้องแบบ อืม
บ้านกกบ้านเข้าเขารู้แล้วบ้านห้วยเมานี่
อืม
บ้านนี้บ้านห้วยเมาน้อยบ้านห้วยเมาใหญ่แม่นบ่บ้านช้างทองบ้านนู้นตะโคด
อืม อืม
นะ
เนาะ
คือกันกับเชโนนี่อันเมืองอุทุมพรอุทุมพรนั่น เขาใช้ถืออีตาอูบอีตาอูบเลยอันบ้านอีตาอูบเลย เชโนนี่นะ
นี่ได้พ่อใหญ่บ้านตะ
อันจังว่าใช้อันอุทุมพรอุทุมพรอีตาอูบ บ้านอีตาอูบ
ตะอูบให้มันแต่แต่ตะอูบ
ตาอูบนั่นคนนั้น
แล้วมาอยู่ใหม่บ่พ่อใหญ่แล้วมาอยู่ตะบิดแล้วบ่
เราและตำบิดแม่นเราเราอยู่ในอันนี่ในเดินยุนเนาะอันนี้เนี่ยก็อันน้องตะไก้นี่น้องตะไก้ก็อันน้องน้องไผ่นี่
อืม
อยู่ในเดินยนนี่ตาอูบ
อื
โอ้โอ้
นั่น
ม
บัดตายนะมาตายอยู่พี่ตายอยู่บ้านเขาเราเป็นปอบบ่ได้อยู่ในบ้านในเมืองไหน
อื
ฮัก
ม
โอ้ยเราเข้าไปบ้านนี่เราเข้าไปขอเขานี่ ผู้ผู้เอาให้เราบ่ทันเพราะอยากให้
เลย
โอ
เป็นอะไรเ
ญาติ ญาติเรา
้
ออ
พี่ปอบเรานั่น
เนาะ
เออ
เออ
อีตาอูบบ่แม่นธรรมดาได
ผลออกมาให้ไวๆได้เนาะประตู
เขาขาด อยู่ในนาเนี่ยพอการแหละ เขาขาดนี่ขวานเขาใส่หัวบ่อยู่ได้บ่อยู่ขวานได้พี่ปอบ
อืม
<laughs>
บ่อยู่ขวานเขาใส่หัวตาย จุ่มน้ำกระปูกินเบิดหูนี่
เออ
อืมคนนี่บ่พ่อใหญ่
อันไหน
ขาตะอูบบ่บ่
เออคนนี่แหละขาจักไผแล้วขาขาแล้วเขาทิ่มลงน้ำ
เออ
หัวจุ่มน้ำอยู่ ไปเขาไปเห็นแล้วหูสองเบื้องเนี่ยกระปูกินไปแล้ว
เออ
เออกระปูกระปูนี่ไงเด้อ
เออ
กินน้ำบ่ได้กระลำคนนี่ปากโลดเช็ด
เออพอแล้วเนาะกระปูเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออ โอ้ยอย่างนี้พอดอกเว้านะคอยก็เกิดบ่ทันฉันดอก
เออ
อืมแต่อูมันหลายบอลอยู่แปลว่าอยู่ใช้แล้วก็เขาจะขาจากอันนั้นเราของเราเป็นปอบเดี๋ยวเราปบ
อืม
ปบ มาตายมาตายอยู่นี่ตายอยู่ในบ้านบ่ค่อยนี่
อืม
ตายอยู่หน้ายาพกานี่ ขวานเขาใช้หัวรถตายอยู่นี่เราก็ดีแ
กระปูกินหู
อืม
ต่อูบจะคนใช้แล้วบ่จักบ้านเกิดเมืองนอนเรา
เนาะประตู
ฮัก แต่ว่าคนชำหนึ่งนี่ยังบ่จักฉันตะอูบนี่
อื
อืม
ม
เราตายนี่ก็ ตายโอ้ยหลายปีแล้วมีแล้ววัง สี่ห้าสิบปีแต่เราตายผ่านมานี่ก็เฮิงเติมไปได้
อืม
อืม
มันไม่น้อยไปไหนได้แต่อูบนี่
เนาะ
ตะอูบ
ตายไปยันขวานเนาะ
อืม
กวนเขาเฮ็ดเนาะมื้อนี้เนาะ
แบบแบบจักว่าแพ้คนในบ้านเขาบ่จักเนาะ
เออก็บ่แล
เขาจังเอาว่าขาทิ่มนี่ ยันออกไปบ้านเขาเฮ็ดแพ้เขา <coughs>
มื้อนี้พุ่นได้มื้อนี้ชุมอันเฒ่าพายไปอันพุ่นได้
ไปทางไหนพ่อใหญ่
ไปอัน ไปหาอัน แม่เฒ่า แล้วไปใช้บ้านนั้นหมอน้อมผู้ใด หมอน้อมแน่กินแกงหน่อไม้มื้อนี้นั่น
อื ม โอ
อยู่นา
้
ต้มไก่
หมอน้อมมื้อนี้นั่นเออ
ต้มไก่
ต้มไก่เออต้มไก่อยู่นาหมอน้อมมื้อนี้ได ห้องกันหิบ้าหิบ้าอึกกระทึกอยู่อันข่อยอันโทรไปใส่เด้
อืม อืม
อืม